อย่าแค่นิ่งอย่าแค่นิ่งแค่เฉยอย่าไปแค่ นะ มัวแต่นั่งแค่นอนแค่ยืนแค่เดินแค่อะไรเล่า อนุภาพแห่งความตื่นอนุภาพแห่งความโพร่งทุกอย่างตื่นทุกอย่างโพร่งพร้อมกันไปเรียกว่ากำลังในการโปรดเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ ตื่นแต่ละครั้งเนี่ยลูกมันทะลุทะลวงมิติภูมิไปอย่างไรเล่านะดีๆ แบบไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยพร้อมตื่นพร้อมโพร่งไปเนี่ยนะ มันจะไล่ล่องรอยแบบทะลุทะลวงผ่านทุกมิติเลยนะล้างไปเลยลูกดับล้างว่างล้าง พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งอย่าง อย่าแค่ ล้าหลังสิ อะไรเล่าแค่นิ่งแค่เฉยแค่หยุดแค่อยู่
让
กรุณาอุปโลกมหากรุณาอุปโลก
经过的时间，经过的时间。
ไม่ใช่แค่คิดว่าจะทดแทนคุณนะ ซะเองเลยสิ กรุณาซะเองเลยมหากรุณา
是大慈大悲的度生，
อย่าเป็นเพียงแค่คิดว่าจะทดแทนคุณ
要光总是要大大
หัดกรุณาซะเองเลยลูกหัดมหากรุณาซะเองเลย
的大慈大悲。
อย่าแค่นะ
要
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตมัวแต่ไปแค่ก็แค่กรรมรุสัยเท่านั้นเอง
不是光
แค่นี้แค่นั้นแค่โน้นอะไรเล่านะสิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
因为都是无边无际的。
ไปหลงจำกัดจำเกี่ยไปหลงเฉพาะนะก็กลายเป็นกรรมนุสัยแห่งอุปทานขึ้นมา
这个问题是
ขนาดไหม้ก็ยังไม่เกี่ยวกับไหม้เองเลยลูกจะแค่อะไรได้เล่า
要光
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง
是一边有的光。
พร้อม มหากรุณาอุปโลกไป พร้อมกรุณาอุปโลกพร้อมมหากรุณาอุปโลกไป
恐怖大慈大悲的度化，
พร้อมโพร่งอุปโลกพร้อมตื่นอุปโลกไปสิ
恐怖度化，
อุปโลกตื่นอุปโลกโพร่งไป กำลังแห่งการทะลุทะลวงช่วยสังสารวัฏเท่านั้นแหละ
的能力敦厚度化。
เพียงแค่ไม่ต้องไปประคองอินทรียตนะไม่ต้องไปกักมัน ไม่ต้องไปทรงมันไว้นะอินทรียตนะเนี่ยลูก ไอ้ที่มันเปิดอยู่แล้วมันก็ตื่นอยู่แล้วไอ้ที่มันเปิดอยู่แล้วมันก็เจิดจ้าอยู่แล้วไปแบบไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกัน เจิดจ้าไปแบบไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่มีข้อเสียแต่ประการใด
光明的
ถ้าลงมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปละไม่ละอะไรอีกหรอกไม่ต้องไปวางไม่วางอะไรอีกโปรดไปเลย โปรดไปเลย ไม่ต้องไปคอยหลงละไม่ละอะไรอีกหรอก ถ้ามันไหม้แม้กระทั่งไหม้เองแล้วเนี่ย
部门
ไม่ต้องไปคอยหลงดับไม่ดับกันแบบไหนอีกหรอกโปรดไปเลย
统一对话。
อย่าเอาการคอยละมาเป็นปริโภทนะ อย่าเอาการคอยละไม่ละมาเป็นปริโภทนะ
有
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละและไม่ละนะลูก
都是用五官上线没有办
อย่าเอาการคอยปล่อยคอยวางมาเป็นปริโภทนะวางไม่วางอะไร
法解剖。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวางแล้วไม่วางลูก มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยไม่จัดว่าเป็นอะไร
他们有
ไม่จัดว่าเป็นรูปเป็นนามไม่จัดว่าเป็นกายเป็นจิตไม่จัดว่าเป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวง
分
ไม่จัดว่าเป็นอะไร ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยลูก
不是新鲜的。
อย่าให้มันเป็นอะไร มันไม่จัดว่าเป็นอะไร อย่าไปหลงคิดว่ามันเป็นอะไร
不要你又是什么的，没有
มันไม่มีความหมายเลยว่าดับแล้วไม่ดับมันจะไม่มีความหมายเลยว่าว่างแล้วไม่ว่าง
什么才是空还是不空的？
อย่าไปใช้ทิฏฐิโปรดอย่าไปใช้ความเห็นโปรดอย่าไปใช้ตัวรู้โปรดนะ ใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้
不知的，不知道，
ใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตใช้สิ่งที่มันไม่ใช่จิต
我的我的神智的，
สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง
一空的，他后来了，你信吧，他后来了。
อย่าไปมัวแต่มองหารู้หาสิลูกไหม้ไปเลยสิไหม้แม้กระทั่งไหม้เองไปเลย อย่าไปมัวแต่ใช้ตัวหลงรู้หาเห็นหาดูหารู้หาอยู่สมุทัยทิฏฐิสมุทัยญาณทัศนะอยู่ สมุทัยในวิชาวิชาอยู่
เราที่
ไหม้ไปเลยสิลูกไหม้แม้กระทั่งไหม้เองเลย มัวแต่ไปติดตัวรู้หาเห็นหาเพ่งหาพิจารณาหา ตัณหาทั้งนั้นเนี่ย
观察。
ไม่ไปเลยสิ ไม่แม้กระทั่งไม่เอง อย่ามัวแต่ไปหลงเจริญมันอยู่สิ เจริญตัวรู้เจริญตัวเห็นเจริญตัวสังเกตเจริญตัวพิจารณามันตัณหาเจริญเท่านั้นแหละนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเจริญหรือเสื่อมอะไรเล่านะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวเจริญ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเอาอะไรไปเจริญเอาอะไรไปเสื่อมเล่า อย่ามัวแต่อนิจจังอยู่สิ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่จัดว่าเป็นสภาวะไม่จัดว่าเป็นลักษณะ สภาวะทั้งหลายยังอนิจจังยังทุกขังยังอนัตตาอยู่ในสภาวะเอง ลักษณะไหนก็ยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในลักษณะเองนะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยไม่จัดว่าเป็นสภาวะหรือลักษณะใดๆ มัวแต่ไปเจริญในตัวกรรมหรือใสตัวดูตัวรู้ตัวเห็นสังเกตอะไรอยู่นั่น เจริญตัวคอยดูคอยรู้คอยเห็นหาดูหารู้หาเห็นหาสังเกตอะไร ไม่เลยสิ ตัดวงจรเลยไม่ต้องจรอย่ามัวแต่จรอยู่สิ ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ตัดไม่เองตัดตัวตัดเอง มันจะได้ไม่เป็นวงจรไม่เป็นวัฏฏะ ไม่เป็นวัฏฏะในนามธาตุไม่เป็นวัฏฏะในนามธรรมไม่เป็นวัฏฏะในนามจิต ไม่เป็นวัฏฏะในมโนจิต โมตมโนจิตมโนจิตหรือวัฏฏะสังสารวัฏแห่งมโนจิต มันเกิดขึ้นจากตัวไปคอยเจริญมันทั้งนั้นแหละ หลงเจริญหลงเสื่อมอยู่นั่น ยิ่งไปเจริญก็ยิ่งก่อเกิดดิ เกิดในตัวที่ไปเจริญนั่นนะ ยิ่งไปภาวนาก็ยิ่งก่อเกิดเกิดในตัวภาวนานั่นไม่ได้เฉลียวเลย คิดว่าใช่ แต่หลงคิดว่ามันใช่ ขนาดไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง ไปหลงใช่ที่จนเป็นเพราะเป็นภูมิ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเลยลูกอย่ามัวแต่ไปห่วงสังเกตดูสังเกตรู้สังเกตเห็นไม่จะมัวแต่ไปห่วงเจริญอินทรียตนะอะไรอยู่
คุณก็เลยว่า
มันจะได้ตรงต่อการดับล้างว่างล้างไปด้วยกันวัตตะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ด้วยกันเลยมันจะได้ดับล้างไปด้วยกันอย่ามัวแต่ สรรพสัตว์สัมพันธ์อยู่สิ อย่ามัวแต่สังสารวัฏสัมพันธ์ อย่ามัวแต่อินทรีย์อายตนะสัมพันธ์อยู่สิ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองกันเรื่อยๆ ไม่แม้กระทั่งไม่เองกันเรื่อยๆลูกยุติวงจร ไม่จร คำว่าจรคือการวนเวียนนั่นเอง วนเวียนกับรู้รู้วนเวียนวนเวียนกับญาณทัศนะญาณทัศนะวนเวียน วนเวียนกับความคิดความเห็นความหมายความคิดความเห็นความหมายวนเวียนทิฏฐิวนเวียนวนเวียนกับทิฏฐิ สังสารวัฏเท่านั้นน่ะเรียกว่าสังสารวัฏใน ไม่เลยสิไม่แม้กระทั่งไม่เองเลยลูก ตัดตัวตัดเองเลย อย่ามัวแต่เห็นแก่สังสารวัฏสัมพันธ์อย่ามัวแต่เห็นแก่สรรพสัตว์สัมพันธ์ อย่ามัวแต่เห็นแก่จิตสัมผัสจิตสัมพันธ์อะไรเล่า สมุทัยทั้งนั้นลูกเหตุปัจจัยแห่งวัฏฏะเหตุปัจจัยแห่งภูมิภพเหตุปัจจัยแห่งทุกข์ทั้งนั้นแหละ เหตุปัจจัยแห่งกรรมเวรวิบากทั้งนั้น จะจบช่วยสังสารวัฏจบช่วยสรรพสัตว์ต้องยิ่งกว่าใจดีใจไม่ดี ต้องยิ่งกว่าใจ อย่ามาอยู่แค่รูปแค่นามแค่กายแค่จิต มันจบช่วยสังสารวัฏไม่ได้หรอก อย่าเกรงใจใจตัวเอง อย่าเกรงใจรูปอย่าเกรงใจนาม อย่าเกรงใจแม้กระทั่งตัวเกรงใจเองไม่แม้กระทั่งไม่เองกันดีๆ มันจะไม่มัวแต่หลงเป็นมรรคเป็นผลไปเอง ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆ จะจบมรรคจบผลให้เองไม่มัวแต่หลงเป็นมรรคหลงเป็นผลอะไร ปุถุชนก็สังสารวัฏอริยะก็ยังสังสารวัฏอยู่เลย ขนาดไม่ก็ยังไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย จะมัวแต่ไปปุถุชนมัวแต่อริยะอยู่อย่างไรเล่า ตรงๆเลยสิ นิพพานที่ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง อย่ามัวแต่เอาทิฏฐิไปจับต้องอย่ามัวแต่ความเห็นความหมาย ขนาดไม่ก็ยังไม่ใช่ไม่เองเลย อย่ามัวแต่ทิฏฐิอย่ามัวแต่ความเห็นความหมาย ไม่สิ ไม่ไม่มันก็ไม่จบ ไปเจริญตัวไหนก็เกิดในตัวเจริญนั่นแหละเกิดตัวนั้นแหละไปเจริญตัวไหนก็เกิดในตัวนั้นตัวที่เจริญนั่นแหละ ไม่เกี่ยวก็ไม่เองเลยสิ จะได้ไม่อยู่แค่ปล่อยไม่ปล่อยมันจะได้ไม่อยู่แค่วางไม่วาง ไปอยู่แค่วางไม่วางก็ยังเป็นวัฏฏะอยู่อริยะปุถุชนอะไรอยู่เล่า
ตอนไหนกันคน
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองกันเรื่อยๆ จบสังสารวัฏช่วยกันจบสังสารวัฏ จบช่วยสังสารวัฏนั่นเอง บรรลือเสียนาถหน่อยสิ ถ้ามันดับ ทิ้งนะว่างทิ้งนะสังสารวัฏสิ สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยทั้งสังสารวัฏเลยลูกพร้อมกันเลยทั้งสังสารวัฏเลยบรรลือเสียนาฏหน่อยสิ ไม่ใช่ดับหายจ้อยว่างหายจ้อย นะ นี่ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยพร้อมกันไปเลยสิทั้งตื่นทั้งโพล่ง นะสังสารวัฏนะ มหากรุณา ไม่มีอะไรมากเรามหากรุณานะแค่จบช่วยเท่านั้นเองเท่านั้นเอง ดับล้างช่วยว่างล้างช่วยเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายมหากรุณาเนี่ย คุณก็ดับล้างช่วยว่างล้างช่วยกันไปเรื่อยๆเรียกว่ามหากรุณาไม่ได้มีอะไรเยอะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยพร้อมกันไปเลยกับสังสารวัฏนั่นน่ะเรียกว่ามหากรุณา ทุกๆกรณีกรรมที่มีต่อโลกธาตุมีต่อสังสารวัฏมีต่อหมู่สรรพสัตว์ <coughs> มีต่อวัดวาศาสนา หรือว่ามีต่อมรรคผลนิพพานก็ตามทีนะที่เป็นกรรมมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างอโหส
อโหิสิ
อโหสิ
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 อโหสิ